สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Vibes วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับยนตรกรรมอนาคตที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด นั่นคือ 2026 BYD Dolphin M9 Xia สีเหลืองสุดล้ำรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมความหรูหราและอนาคตแห่งการขับขี่ เมื่อมองแอร์วบแรกดีไซน์ภายนอกของ BYD Dolphin M9 Xia โดดเด่นด้วยสีเหลืองที่สดใสให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัย ไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์เรียวคมผสานเข้ากับกระจังหน้าที่ถูกออกแบบให้เรียบหรูและเน้นความสปอร์ต เส้นสายตัวถังถูกขัดเกลาอย่างประณีต ให้ความรู้สึกทั้งดุดันและโฉบเฉี่ยวในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมลายใหม่ที่บ่งบอกถึงความล้ำยุคทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นไม่ว่าจะจอดอยู่ที่ไหน มาดูกันที่ด้านท้ายรถไฟท้าย LED แบบ full bar เชื่อมต่อทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกกว้างและมั่นคงกันชนท้ายเสริมความแข็งแกร่งพร้อมดีไซน์ที่ปรับให้เข้ากับแนวคิดแห่งอนาคต โดยรวมแล้วบอกได้เลยว่ารถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สะกดทุกสายตา เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร จะพบกับความหรูหราที่เหนือระดับ เบาะนั่งหนังพรีเมียมตัดด้วยตะเข็บสีเหลือง เพิ่มความเข้ากันกับภายนอกพวงมาลัยทรงสปอร์ตที่บรรจุเทคโนโลยีควบคุมแบบสัมผัส หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาดใหญ่รองรับระบบ AI ที่ช่วยให้การใช้งานง่ายและฉลาดขึ้น พร้อมจอผู้ขับแบบดิจิทัลที่ให้ข้อมูลครบถ้วนและคมชัดเหมือนมองภาพ 3D นอกจากนี้ BYD Dolphin M9 Xia ยังมีระบบแสง Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้หลากหลาย เพิ่มความรู้สึกผ่อนคลายและทันสมัยในทุกการเดินทาง หลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่เปิดมุมมองสู่ท้องฟ้าได้เต็มที่ ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและกว้างขวาง ด้านสมรรถนะรถคันนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า 100%ที่พัฒนาบนแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุด มอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลังทำให้อัตราเร่งรวดเร็วทันใจ แต่ยังคงความนุ่มนวลและเงียบสงบ แบตเตอรี่ความจุสูงสามารถวิ่งได้ไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็วที่ช่วยประหยัดเวลาในการใช้งาน ในเรื่องความปลอดภัย BYD จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ 360 องศา และระบบตรวจจับคนเดินถนนทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ สรุปได้ว่า 2026 BYD Dolphin M9 Xia สีเหลืองไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานของดีไซน์สุดล้ำ เทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะไฟฟ้าที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่สะท้อนความเป็นตัวตน หรูหราและแตกต่างรถคันนี้คือคำตอบ นี่คือรีวิวจากช่อง Auto Vibes หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตสุดล้ำของโลกยานยนต์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ